และแล้วกีตาร์นิภาพรแชมป์ดวลเพลงชิงทุนกะเฮ็ดสำเร็จพี่น้อง ทุกครั้งด้วยฝีมือความสามารถที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ สำหรับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาก็เป็นการป้องกันแชมป์ของน้องกีตาร์มหาสารคาม ซึ่งผู้ท้าดวลเพลงก็คือลำไยกาฬสินธุ์ผู้ที่นำเสียงเพลงเสียงแคนจากแมนชั่นมาท้าชิงในเทื่อนี้ ส่วนกีตาร์แชมป์ สี่สิบแปด สมัยป้องกันแชมป์ด้วยเพลงแฟนเก็บ ในการป้องกันแชมป์การร้องเพลงป้องกันแชมป์เทื่อนี้รู้เลยว่าน้องตื่นเต้นกดดัน และหวังว่าสิผ่านไปได้ด้วยดี แต่พอเสียงร้องเพลงของน้องดังขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มาตรฐาน แก้วเสียงที่ดีบ่ตก ตลอดที่ติดตามเบิ่งน้องร้องเพลงในรายการ การเลือกเพลงเทื่อนี้น้องก็เลือกได้ดีทีเดียว มีการถ่ายทอดดี เสียงดี การถ่ายทอดอารมณ์เพลงดีมากๆ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและก็อยู่ในสายตาของยายเด้ และกีตาร์มหาสารคามกะผ่านเข้าสู่แชมป์ สี่สิบเก้า สมัยได้อย่างสวยงาม ในที่สุดผลโหวตของกรรมการสามท่านกับผลก็เป็นเอกฉันท์ กีตาร์ป้องกันแชมป์ไว้ได้ในสมัยที่ สี่สิบเก้า ด้วยเงินรางวัลสะสมที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ยายก็ขอแสดงความยินดีกับกีตาร์มหาสารคามกับตำแหน่งแชมป์ สี่สิบเก้า สมัยด้วยเงินสะสม แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ขอให้ฝึกซ้อมหลายๆคืน เลือกเพลงที่ใช่พัฒนาตนเองขึ้นไปอีกขั้นเพื่อป้องกันแชมป์ครั้งต่อไป ยายขอเป็นกำลังใจให้เส้นทางศิลปินของกีตาร์มหาสารคามไปให้สุดจุดที่ความสำเร็จ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กีตาร์ขึ้นแชมป์สมัยที่ ห้าสิบ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หากชื่นชอบคลิปในลักษณะนี้คอมเมนต์บอกยายใต้คลิป และหากอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยจ้า สำหรับมื้อนี้ยายขอบคุณและสวัสดีค่ะ